เอกซาวด์ทำไมถึงมีรุ่น power สามเฟสขึ้นมาครับ
ทำไมไม่รุ่นสามเฟสขึ้นมา
ครับ
รู้ไหมไฟเฟสเดียวกับสามเฟสสามเฟสมันคืออะไรรู้ไหมกระท่อม
ไม่รู้เลยครับ
อ๋อไม่รู้ทำไมไม่รู้อะ
ยังไม่ถามหัวหน้าครับ
ยังไม่ถามมาหน้าโอ้ยกระท่อมเอ้ย ไฟมันก็แบ่งออกหลายอย่างกระท่อมอย่างไฟบ้านเราถ้าบ้านทั่วไปธรรมดาเนี่ยใช้ไฟเฟสเดียว
ครับ
ก็คือใช้ไฟจากไฟฟ้าแค่เฟสเดียว
ครับ
คิดออกไหมเฟสเดียวอ่ะ
ครับ
คือไฟชุดเดียวเข้าในระบบบ้านเราแค่นั้นแต่ถ้าโรงงานใหญ่เหมือนพี่เงี้ยเนี่ยเหมือนของพี่เงี้ยจะเป็นระบบไฟสามเฟสทั้งหมด
เอาแล้วมันต่างกันยังไงครับเฟสเดียวกับสามเฟส
ก็เฟสเดียวก็คือใช้ทุกคนเรียนคันนั้นได้แต่ระบบโรงงานของพี่เนี่ยต้องไฟสามเฟสเพราะว่า มันใช้อุปกรณ์ใช้ไฟเยอะถ้าไฟเฟสเดียวเนี่ย โอ้โหจะดึงไปไหนบ้างอะไฟตกแน่นอน เนี่ยอันนี้ก็เลยก็เลยเป็นไฟสามเฟสอย่างระบบตรงเนี้ยที่เราใช้กันเนี่ยไฟสามเฟสทั้งหมด
ครับ
แอร์นี่ก็ไฟสามเฟสทุกตัวพัดลมก็ไฟสามเฟสทุกตัวเพื่อในการแบ่งไฟให้มันเท่ากัน สมมติไฟมาสามเส้นหนึ่งสองสามเส้นเนี่ย
ครับ
ไฟทุกเส้นต้องเป็นไฟเท่ากันทั้งสามเฟสจะได้ประหยัดพลังงานด้วยประหยัดไฟด้วย
ครับ อ๋อ
ถ้าเฟสเดียวเนี่ยมันก็กินไฟเส้นเดียวบนโรงงานไฟก็ตก แล้วก็เปลี่ยนค่าไฟด้วยนี่หนึ่งจุดที่สำคัญมาก
อ๋อ
ก็เลยมีพัฒนา power บนรถแห่เป็น power ไฟสามเฟส ในอย่างนี้เขาเรียกว่าไฟเฟสเดียว power ไฟเฟสเดียวก็คือ การแบ่ง การเสียบปลั๊กคือเสียบปลั๊กเฟสเดียว
ครับ
มันก็กินไฟแค่เฟสเดียวแต่ถ้าตัวนี้เป็น power สามเฟส มันจะกินไปพร้อมกันสามเฟสจะดีตัวนี้ใช้บนรถแห่ได้ไหมใช้ได้แต่การเฉลี่ยเฟสบนไฟรถแห่เนี่ยก็ต้องเฉลี่ยให้ตรงรุ่นให้ตรงให้ตรงที่สุด
ครับ
เช่น power สามแท่นเบสกลางแหลมเห็นไหมมันก็เฉลี่ยไงมันก็เฉลี่ยยากนะกระท่อมถ้าไฟเฟสเดียวเนี่ยขับเบสยังไงก็ต้องกินแรงกว่าเสียงกลางอยู่แล้ว
ครับ
เสียงกลางยังไงก็กินมากกว่าเสียงแหลมอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเฟสก็ไม่ลงตัวแล้วทำให้เครื่องปั่นทำงานหนัก แล้วกินน้ำมันด้วยแล้วก็แบ่งเฟสไม่ลงตัวด้วยนี่หนึ่งจุดเนี่ยทำไมถึงมี
อืม
power สามเฟสเพราะเหตุผลเนี้ยสำคัญ
ครับอืม
ถึงแม้ power จะเป็นสิบแท่งก็ช่าง เราแบ่งเฟสไม่ถูกเครื่องปั่นก็ทำงานหนักเหมือนเดิมก็เลยพัฒนาเป็นตัว
ครับ
power ตัวสามเฟสตัวนี้ขึ้นมาตัวสามเฟสเราก็มีหลายรุ่นตัวนี้สามเฟสที่มี neutral
ครับ
ก็คือเอาง่ายๆตัวเนี้ยสามารถ ใช้ได้ทั้งไฟเฟสเดียวแล้วก็ไฟสามเฟสในเครื่องมี switching ถึงสามชุด
ครับ
ในการทำงานของมันจะได้พลังงานที่เต็มประสิทธิภาพและข้อดีของเขาคือเครื่องปั่น ทุกสามเฟสจะทำงานเท่ากันกินไฟเท่ากันขึ้นลงเท่ากันทำให้เครื่องปั่นประหยัดไฟได้
อืม
เห็นไหมสมัยเนี้ยรถแห่ใช้ power เครื่องปั่น หกสิบ เค ได้เพราะว่า
ครับ
มันสามารถแบ่งเฟสได้ลงตัวได้แล้วก็ดีด้วยสำหรับตัวเนี้ยแล้วก็หนึ่งรุ่นของพี่เป็นตัว ยี่สิบห้า เค ตัวนั้นจะเป็นสามเฟสโดยตรงโดยที่ไม่มี neutral
ครับ
ตัวนั้นข้อดีคือได้กำลังวัตต์สูงสูงมากกันแหละกระท่อมแต่ข้อเสียคือไม่สามารถเล่นระบบไฟฟ้างี้ได้
แล้วมันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันยังไงล่ะตัวนั้นก็เป็นตัวที่มี neutral เนี่ยกำลังวัตต์มันก็สูงกระท่อม
ครับ
คือง่ายไฟเข้าเครื่องเนี่ยสามร้อยแปดสิบโดยตรงเลย เนี่ยวงจรข้างหน้าพวก switching บางส่วนอาจอาจจะไม่ได้ใส่เลยก็ได้แต่ตอนนั้นพี่ไม่ได้ใส่นะเพราะว่าไฟสูงเข้าไปอยู่แล้วเราสามารถ
ครับ
ไปทำได้เลยทำงานได้เลยแต่ตัวเนี้ยสองร้อยยี่สิบเนี่ยเนี่ย switching สองร้อยยี่สิบเนี่ย switching แล้วไฟสองร้อยยี่สิบปุ๊บ มันต้องไปปั่นไฟขึ้นนะกระท่อมปั่นไฟขึ้นเลย
ค่อยช่วยได้ใช่ไหม
ใช่อย่างไฟเข้าสองร้อยสิบ switching อาจจะทำงานหนุนปั่นไฟถึงหกร้อยโวลต์ หรือสามร้อยโวลต์ก็ได้อย่างประมาณนั้น
ครับ
เพื่อเพื่อดึงเพื่อดึงกระแสของมันได้เยอะมากขึ้นอย่างประมาณนั้นการทำงานของ
อืม
switching อยู่ประมาณนั้น
แล้วสามเฟสแล้วมีในระบบ switching อย่างเดียวเหรอครับ
หม้อแปลงพี่ก็ทำ แต่หม้อแปลงที่พี่ลองนะ ลองนะลงทุนก็หลายหมื่นเหมือนกันลอง คือแอมมันไม่สู้ switching switching เดินทางก็ดีกว่าหม้อแปลงเนี่ยตัวที่พี่ทำมาลูกหมื่นกว่าบาทตัวนั้นอ่ะร้อยแปดสิบแอมหม้อแปลงควรออกแล้ว
ครับ
แต่ตัวเนี้ย
อืม
สามร้อยยี่สิบแอมมันยังดิ้งอยู่เลยยังไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับ switching เนี่ย
ก็คือตัวนี้มีประสิทธิภาพกว่าใช่ไหมครับ
ประสิทธิภาพกว่าประสิทธิภาพกว่าก็แล้วแต่ก็ชอบนะครับใครที่ชอบหม้อแปลงหม้อแปลงก็ออกสไตล์หนึบ
ครับ
ออกสไตล์หนึบแบบนุ่มลึกจึกจึกดีแต่ switching อ่ะมันป้อนไฟเร็ว มันก็หนึบนะ switching มันป้อนไฟเร็วคือไฟมันตกกระท่อมคือไฟอยู่อย่างนี้ตลอดมันก็เลยเสียงก็ออกออกแบบโทนแข็งที่ออกไหมเออถ้าคนเข้าใจน่ะออกโทนแข็งเพราะว่าไฟมันนิ่งตลอดแช่ตลอดแต่หม้อแปลงน่ะเวลาเราเล่นน่ะมันโหลดนะกระท่อมโหลดห้าสิบโวลต์หกสิบโวลต์ในการวางเสียงคล้ายๆว่าคล้ายๆในการวางเสียงคล้ายๆว่ามันจะดูหนึบกว่าเพราะว่าไฟมันตกเนี่ยมันมองมันไฟตกเบรกก็เลยแบบตึงตึงประมาณเนี้ยแต่อันนี้ก็ตึงตึงเพราะว่าไฟมันไม่ตก
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อ๋อ ไฟมันนิ่งตลอดใช่ไหม
ไฟมันนิ่งตลอดตกไม่เกินสิบโวลต์สำหรับ switching เนี่ยแต่หม้อแปลงอ่ะหม้อแปลงหม้อแปลงตกประมาณห้าสิบ
ครับ
หกสิบ เจ็ดสิบโวลต์นะกระท่อมที่พี่วัดกันน่ะนี่แหละมันแตกต่างกันตรงนี้ถามว่าในเดียวกันก็อยู่ที่คนชอบอ่ะ
อืม ครับ
อย่างตัวเนี้ยพี่ทำไมชอบ switching เพราะว่า หนึ่งต้นทุนการผลิตมันไม่เยอะเหมือนหม้อแปลง
ครับ
แล้วก็ได้ power วัตต์ที่สูงด้วยสำหรับตัวเนี้ย switching เนี่ยแล้วก็กำลังวัตต์ก็สูงแต่ถ้าหม้อแปลงอ่ะ ต้องการวัตต์สูงหม้อแปลงก็ต้องลูกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกล่องก็ต้องยาวขึ้น
อืม
นี่แหละมันคือเปลี่ยนพื้นที่อีกนั่นแหละคือคือจุดหลักมากเดี๋ยว
เปลืองพื้นที่อีกใช่ไหมครับ
อี พี หน้าจะพาไปชมหม้อแปลงสามเฟสกับ switching สามเฟสว่ามันต่างกันยังไงความหนักต่างกันยังไง
ครับ